รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แม่ว่าได้ แม่ว่าได้วันนี้ห้ามพลาด เราจะพาไปชิม ไปลิ้ม ไปลอง เมนูอาหารไทยแท้สูตรโบราณ เชื่อว่าหายากสุดๆ ใช้เครื่องแกงแบบเฉพาะ มีกลิ่นหอมและรสชาติอันเป็นเอกลักษณ์ โดยเฉพาะเมนู แกงรันจวน ที่มีไม่กี่ร้านในประเทศไทย รสชาติจะเป็นยังไงห้ามพลาดจ้า
ชนะโลด
อยากเอากลับบ้านเลยอ่ะมันโดดทุกรสจริงๆ
ครบทุกรสเลย
เหมือนชีวิตนะครับ
เหมือนชีวิต เหมือนชีวิต รันจวนไหมรันจวน อันนี้น่าจะเป็นละทม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเราสองคนในรายการ
แม่ว่าได้
ถูกต้องเจอกันแบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางช่อง
ไทยรัฐทีวีค่ะ ช่อง สามสิบสอง นะคะ
คุณแม่คะ
นี่แม่แพท
ยังไง
พามาทำไมอะแถวเนี้ย
สุขุมวิทยี่สิบสามคุณน่าจะคุ้นเคย
<laughs> ถิ่นฉันเลยฉันเดินผ่านทุกวันเลยซอยนี้
ถิ่นคุณเขาแต่คุณน่ะงงไหมว่าคุณผ่านทุกวันแต่คุณทำไมไม่เคยเข้าร้านนี้
ใช่
ร้านนี้อร่อยมาก
จริงเหรอ
เป็นร้านอาหารไทยพื้นบ้านแบบหากินได้ยาก
ก็คือเป็นไทยโบราณเลย
ไทยโบราณเลยเอาอย่างนี้พูดถึงอาหารไทยแม่ด้ารู้จักกี่ประเภทอะไรบ้าง
หุยรู้จักหลายอย่าง
อย่างเช่น
กะเพราหนึ่งและกะเพราสองกะเพราแล้วก็สามกะเพราเลย
ถ้าเรารู้จักแค่นี้เนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวพาไปร้านนี้ดีกว่า
เขามีเยอะมากเลยเหรอ
โอ้โหเยอะมากๆค่ะ The Local by โอมทอง
หรอ
ได้มิชลินด้วย
อาหารไทยโบราณเลยใช่ไหม
เชิญเลย
เธอต้องรำเข้าไปหรือเปล่าเตรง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 ไปเลยค่ะ
โอ๊ย
ช่วงแม่อยากกิน สนับสนุนโดย พวกเรามั่นใจถั่งเช่าผสมมัลติวิตามิน บี
นี่เหรอถึงแล้ว
นี่อุ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
พี่แค
สวัสดี
ค่
ทค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ะ
The Local by
ค่ะ
ออมทองไทย
ออมออม
ออม
ควีซีน
ทอง
ทอง
ครับ
ออมทองคือ
ออมทองอะคือเป็นร้านเริ่มต้นตั้งแต่สมัยคุณแม่ตั้งแต่สามสิบปีที่แล้วครับ แล้วก็มาต่อต่อต่อมาเรื่อย
อ๋อ
แล้วนี่คือ
ค่ะโอ้โห โอ้โหป้ายต่างๆนานาเยอะมาก
นี่คือได้
ๆครับก็จะเป็นก็จะเป็นรางวัลนะครับ
อะไรบ้างคะเนี่ย
ก็จะมีหลายรางวัลของที่ประเทศจีนเขาบอกมันได้ยากเหมือนมิชลินประเทศเขาอะครับเขาเรียกว่าไข่มุกดำคือเหมือนแบบทั้งประเทศไทยจะมีสี่ห้าร้านอะไรอย่าง
อืม
แค่นั้นเองนะคะ
เงี้ยครับ
แล้วด้าน
จริงๆแล้ว
นี่ก็นี่ก็รางวัลหมดเหมือนกันนะครับ
นี้
มิชลินด้วยอุ้ยกี่ปีซ้อนเนี่ยตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้านะคะได้รับรางวัลมิชลินเนี่ย
ครับ
สามสี่ ปีซ้อนเลย
ใช่
ค่ะโอ้โหคอนเซ็ปต์ของร้านล่ะเป็นยังไงคะ
คอนเซปต์ของร้านคือเราเราเป็นอาหารไทยแต่ว่าเราเน้นใช้วัตถุดิบพื้นบ้านแล้วก็เรียกว่าสูตรต่างๆอะไรเงี้ยครับมันก็จะมีตั้งแต่มาสมัยคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าผมอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม
มีทำอาหารจากเอ่อตำราที่หายไปเมนูหายากต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้เป็นอาหารไทยโบราณจริงๆ
อยากลองชิม แพทขออย่างนี้นะพี่แคนเมนูที่แบบหาทานยากที่สุดเลย
ครับครับครับ
พี่จัดมาเลย
อย่างนั้นเลยเหรอะครับ
อย่างนั้นเลย
ใช่ ค่ะ
งั้นต้องไป หามาให้ได้
หามาให้ได้เขาพี่เขาบอกว่าถ้างั้นขอเวลาอีกหนึ่งปีแล้วเราก็กลับมาใหม่
โอ้ อ่า
ได้ได้
ได้ไป
ตอนนี้เลย
ได้ได้เดี๋ยวจะไปหาครับเชิญครับ
อ่ะไปทางทางนี้เลยนะคะ โอ้โหอาหารมาเต็มโต๊ะเลยอ่ะตอนนี้ค่ะอาหารนี่คือ signature ของที่ร้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะมันเป็น concept แบบไหนคะสำหรับอาหาร
ก็วันนี้ก็มีทั้งอาหารตำราแบบโบราณแล้วก็มีทั้งแบบเมนูพื้นบ้านครับแล้วก็เมนูเก่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อ่ะ เริ่มเลยพี่แคน
อ๋อ เดี๋ยวเรามาแนะนำทีละเมนูกันเลยอันนี้
อ่ะ โอเคครับ
อันนี้
ดูน่ากินมาก
อันเนี้ยเป็นเนื้อนะครับเอ่อเราเอามาย่าง marinate แล้วก็ย่างส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นแกงใบชะมวง
โอ้
ส่วนพริกแกงก็เป็นพริกแกงของที่ร้านครับมันรสชาติมันก็จะเอ่อมีทั้งเปรี้ยวของใบชะมวงแล้วก็มีเค็มแล้วก็มีมันๆของกะทิอะครับเอ่อเนื้อเราก็ย่างมาอย่างอย่างดีอะครับปกติที่อื่นมันจะเป็นแบบหมูสามชั้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
ย ค่ะ ใช้เป็นเนื้อ
ผมว่าทานเป็นอันเนี้ยอร่อยมาก
อ่า
อืม
นะครับ
อ่ะ
อ่าอันนี้วันนี้ทำให้เพราะว่าคิดว่าลองทานกุ้งย่างดูแล้วก็วันนี้เราทำเป็นน้ำพริกแต่ว่าน้ำพริกเราเป็นน้ำพริกขยำมากกับผักพื้นบ้านนะครับหรือเรียกอีกชื่อนึงก็คือน้ำพริกโจรคือปกติน้ำพริกเราจะตำ
ค่ะ
แต่ผมมีความรู้สึกว่าเนื่องจากเราใช้กะปิที่ดีใช้ทุกอย่างเนี่ยเรา
ใช่กำลังจะบอกว่ามันหอมกะปิ
หอมหอมกะปินะ
ใช่ใช่แล้วเราก็เอาทุกอย่างอะครับแทนที่เราจะเอามาตำผมว่าเราเอามา
อืม
หั่นเป็นพอดีคำแล้วก็ใส่ถุงมือแล้วก็ขยำขยำขยำให้มันเข้ารส
อ๋อ
น้ำพริกขย
อ่า น้ำพริกโจรเหมือนแบบเวลาเขาอยู่ในป่าอะไรก็
อ่ะเขาต้องเร็ว
เขาต้องเร็วก็ขยำขยำไวๆอะไรอย่างนี้
ไม่แน่ใจว่าในป่าหรือเปล่านะ
ไม่ก็สมมุติจินตนาการเอา
ำอืม ก็คือดู
<laughs>
อันนี้
ละครพื้นบ้านแล้วแต่จากวงเยอะ เข้าใจได้
เวลาเขาอยู่ในป่าแล้วพริกโจรเราก็
ครับ ครับ
รีบรีบก่อนก่อนเดินเท้าไปที่อื่นต่อ
รีบ ก่อนตำรวจมา
ค่ะอ่ะ
อ่าอันนี้
เมนูต่อไป
เอ่อมันชื่อว่าแกงรันจวนนะนะครับจริงๆจริงๆแกงอันเนี้ยเราขายอยู่ที่เนี่ยมาน่าจะแปดปีได้ละ
อ่า ค่ะ
เรียกว่าเราเป็นร้านแรกๆที่ทำเลยทำมาตามตำราโบราณเขาบอกว่าถ้าเกิดกินเร็วๆจะสำลักกินร้อนๆจะเห็นดาวจะเป็นแกงที่มีรสจัดทุกรส
ค่ะ
มีทั้งเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดแล้วก็ก่อนจะออกเนี่ยให้ใส่
รันจวน
รัน
โหระพาเนี่ยเพื่อดับคาวแล้วก็มีสมุนไพรเยอะๆอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ลองลองชิมดูแต่นี้จะเป็นหมูนะครับ
อ่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าบางคนถ้าไม่ไม่ทานหมูก็เปลี่ยนเนื้อสัตว์เป็นอื่นได้ใช่
ได้ได้
อ
ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
ืม
จะเห็นได้ว่าแกงรันจวนเนี่ยเอาง่ายๆว่าเขาใส่กะปิลงไป
ใช่ใช่ใช่
เออเพราะนี่เคยอ่านประวัติแกงรันจวน
ใช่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 
เป็นเมนูที่หาทานยากมากแล้วก็
เล่าสิ แล้วทำไมต้องชื่อว่ารันจวน
เริ่มต้นเนี่ยก็คือตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้ามีจุดเริ่มต้น
เราเกิดทัน
ใช่ก็คือว่า <laughs> ไม่เกิดไม่ทันอ่านสิอ่านแม่เขาบอกว่าแกงรันจวนเนี่ยเป็นแกงของคนในวังสักคนหนึ่งจำไม่ได้แล้วเขาบอกว่า
คุณพี่
จะฮะ
แบบเป็นงานเลี้ยงใช่ไหมแล้วก็เส่ร็จแล้วเนี่ยพอเป็นงานเลี้ยงเสร็จอะพวกเนื้อสัตว์ต่างๆมันเหลือ
ใช่ใช
อ่
ใช่
เขาก็เลยเอามาแกงใหม่โดย
า
ใช
การใส่กะปิลงไปนี่ไงและที่มาของแกงรันจวน
่ ใช่ใช่ มัน มันจะมีเสริมอีกนิดนึงครับพอตอนพอตอนเขากลับแล้วเนี่ยแล้วก็มีแขกในงานเขาก็บอกว่า
ค่ะ
เอ๊ะแกงอะไรนะที่กลิ่นมันรันจวนแล้วพอตอนกลับเนี่ยเขาก็เลยทิ้งน้ำหอมให้ขวดหนึ่งอัน
อืม
ค่ะ
นี้ก็ก็เลยเป็นที่มาว่าว่าชื่ออันนี้
แกงรันจวนนั่นเองค่ะ
อุ้ยหอมนะหอมอ่ะ
แม่ ชิมทีละเมนูสิตอนแรกเขาแนะนำเมนูนี้ตามหลักก็ได้กินเอ๊ะแต่ว่าอาหารไทยมันต้องมีข้าวอะค่ะ
อ๋อได้ครับมีมี
อืม
ขอข้าวหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับอ๋อ
ใช่เขาโดดทุกรส
ครับมันจะมันจะต้องแบบแหลมแหลมหน่อย
จริง ครบ
แหลม
อะครับ
หมดเลย
ทุกรส
นี่อุ๊ย
มันไม่นัว
ครับ
ที่ร้านนี้เสิร์ฟข้าวแบบมาเป็นแบบนี้เลย
อืม
ให้เลือกได้เลยเหรอคะเอาเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ได้แม่เอาอะไรข้าวอะไร
เขาหอมปกติเลยจ้ะ
อันขอเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
เขาหอมปกติเลยจ้ะ
นี่นี่ค่ะนี่ทุกทีเวลาเราไปร้านอาหารใช่ไหมคะก็จะสั่งแบบข้าวหนึ่งโถข้าวหนึ่งจานแต่อันเนี้ยมาเสิร์ฟแบบนี้คือข้าวคิดยังไงอ่ะ
ครับ คือเติมเท่าไหร่ก็ได้เราคิดสี่สิบบาทเติมเท่าไหร่ก็ได้
อ๋อเติมไม่อั้นอ้าว
ครับ
เออสมมติแพทกินข้าวขาวแล้วแพทอยากกินไรซ์เบอร์รี่
ได้ครับ
ก็ได้
แพทจะกินขนมแล้วกินอันนี้อีกก็ได้
สลับไปสลับมา
จะกินข้าวไปจ้ะ
พี่แคนไม่ได้แบบ แกล้งน้องอะเนาะ
ค่ะ
แค่ได้เห็นเมนูหน้าตาอาหาร ก็ทำเอาน้ำลายสอกันแล้วนะคะ แต่อดใจรอไว้ต่อช่วงหน้าจ้า
อืม
ร้อน
ไม่ร้อนดีมาก
แม่ว่าได้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ไลโอ
ยังอยู่กันที่ร้าน Local นะคะ ซึ่งเมนูแต่ละเมนูของเขาเนี่ยเห็นแล้วน้ำลายแตกไหลอยากกินมากเลยหิวข้าวเอาจริงๆนะ แต่ว่าเมนูของเขายังไม่หมดเพียงแค่นี้ กระซิบนิดหนึ่งว่าเขามีเมนูเด็ดรออยู่ แต่ว่าเมนูนั้นคืออะไรไปติดตามชมกันต่อเลยค่ะ
เอาอย่างนี้เราชิมทีละเมนูเลยแม่แพทชิมแกงรันจวนแล้วแม่แพทเป็นยังไงบ้าง
มันโดดทุกรสจริงๆแพทไม่เคยกินแกงรันจวนเลยนี่คือครั้งแรกในชีวิตแล้วก็
ค่ะ อืม
ชอบไหมครับ
เมื่อกี้ก็เลยงงว่าเอ๊ะคำว่าโดดทุกรสคืออะไร
อืม
พอกินเข้าไปเมื่อกี้ใช่
ค่ะ
เปรี้ยวเค็ม
เผ็ด
เผ็ดครบหวาน
แล้วก็มีหวานด้วย
ครบทุกรสเลย
ใช่
เหมือนชีวิตนะครับ
โอ้เหมือนชีวิตมีครบทุกรสรันจวนไหมรันจวน
โอ้ ยเหมือนชีวิต
<laughs> อันนี้น่าจะเป็นละทม
โอ้ย โอ้ย อุ้ยจะรีบกินแกงรันจวนเลยเพราะว่าถ้ากินแซกกินชาก็จะกลายเป็นแกงแกงระทม
แกงรันจวนนะคะก็จริงๆแล้วหาทานยากไม่ค่อยมีร้านไหนทำแล้วอะ
อุ๊ยอร่อยอ่ะ
เป็นไงแม่แพท
อยากเอากลับบ้านเลยอ่ะ
นี่ชิมนี่ขอเมนูนี้บ้างดีกว่าค่ะอันนี้อย่างที่บอกว่าชื่อเมนูว่าอะไรนะคะ
อภิดาไปก่อนเลย
แกงเผ็ดเนื้อย่างใบชะมวงครับ
นี่แกงเผ็ดเนื้อย่างใบชะมวง
เรารู้ถึงความอร่อย
ต้องชิมเนื้อสังเกตว่าใช้แบบมีเดียมเนาะ
ครับ
ย่างแบบมีเดียม
ครับ
อืม
ร้อน
ไม่ร้อนดีมาก
มันดียังไงล่ะแม่แม่ว่าได้ไหม
เครื่องแกงมาในปริมาณที่แบบกำลังดีเครื่องแกงดีมันก็จะมีชายไปกว่าเครื่องแล้วครบรส ชนะเลิศ
แม่ว่าได้ไหม
แม่ว่าได้อยากเอากลับบ้านเลยจริงๆอร่อยมาก
อ่ะ ส่วนอันนี้ที่แพทกำลังจะทานเนี่ย
อืม
คือน้ำพริกขยำ
ใช่ครับ
หรือเขาเรียกอะไรน้ำพริกโจร
ใช่ครับก็ทานคู่กับกุ้งย่างเนี่ยแหละครับ
ทาน
อ๋อเนี่ยเหรอคะ
ครับ
คู่กับกุ้งย่าง
ก็ก็ต้องทานเครื่องทานอะไรไปด้วยแล้วก็จะมีผักพื้นบ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
น้ำพริกขยำสิคะ
อืม แพท
พูดสิคะ
นี่ว่าแม่แพทต้องชอบ อร่อยมาก ตัวน้ำพริกอ่ะ
อืม
มันมีรสชาติของความแบบเปรี้ยว
ใช
ครับ
นิดๆหวานหน่อยๆ
่ ใช่
แล้วคลุกกับข้าวนี่คือมาแบบกำลังดีอ่ะจิ้มกับผัก
หอมกะปิอ่ะ
อืม
ผมชอบว่าเวลาทานน้ำพริกขยำอะครับเราได้เคี้ยวเพราะปกติเวลาทานน้ำพริกอะมันเวลาเราเอาไปตำมันก็จะแหลกหมดเลย
ค่ะ
อืม
ครับ
อันนี้แม่ว่าได้
แม่ว่าได้
อันนี้ได้เลยแล้วแบบกินกับข้าวอ่ะรสมากเลยเนาะ
อุ้ยดีอ่ะ
นี่ถ้าอยู่บ้านนะทุกทุกอย่างเข้าด้วยกันนะ
ถูกต้อง
แล้วก็กินกับผักรส
อืม
ดีมากแต่ว่าสังเกตนะคะพี่แคนที่เนี่ยใช้วัตถุดิบดีเอาวัตถุดิบมาจากไหนยังไงบ้าง
ครับ ครับ อย่างผักเนี่ยมีหลายอย่างที่ปลูกที่สวนที่บ้านของผมเอง
อืม
อืม
ก็จะมีมีหลายอย่างเลยบางครั้งถ้ามันพอก็จะใช้ของที่บ้านเอง
ค่ะ
อ่ะอย่างอันนี้อันนี้จะมีผักอันนึงก็จะ
อันนี้อะไรอันนี้เมนูอะไร
อันนี้เราทำเป็นต้มปลาผักกระแยง แต่ว่าไฮไลท์ของมันเนี่ยผมเอาสมุนไพรเนี่ยไปย่างก่อน
อ๋อ ค่ะ
ย่างก่อนเสร็จแล้วก็มาทำเป็นซุปแล้วก็มันจะมีรสชาติหนึ่งซึ่งปกติคนจะไม่รู้จักผัก
นี่ไงย่าง
มันชื่อว่าผักกระแยง
ผักกระแยง
นี่ผักกระแยง
ได้ยินไหมฮะเราจะมีแบบเหมือนตัวช่วยที่เป็นผลไม้อะไรอย่างงี้มาใส่ลงมาอย่างตะลิง
นี่
อืมอืม
ปลิงก็มี ลองชิมน้ำดูนะครับมันจะมีความหอมแล้วก็
ได้ อ่ะแม่ตักน้ำให้หน่อยได้ป่ะ
แล้วก็ใส่มีผักกระแยงกับใบมะขามนิดนึง
แม่แม่แม่ไป <laughs> อยากซดน้ำซุปอ่ะแม่ <laughs> แม่อ่ะแม่ราดข้าวตลอดเลย <laughs> นี่ไม่ใช่ทางเลสซิ่งนะแม่ ตักแล้วตักเหมือนให้ไปกินเลสซิ่งกินเลยอ่ะ
เอะอะราดข้าวให้ลูกกินน่ะ
เดี๋ยวลองชิมน้ำซุปก่อน
ครับ จะมีความหอมที่แบบ
เออ
หอมสมุนไพรอะครับ
อันเนี้ยมันไม่
เอออันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ต้มยำน้ำใส
มันไม่เหมือนต้มยำตอนแรกคาดการณ์ว่าแบบคิดว่าจะเหมือนต้มยำน้ำใสหรือเปล่าแต่อันนี้ไม่เหมือน
อืม ไม่ใช่
ถ้า
แต่
ไม่ใช่
ใครเห็นสี
มันหอมสมุนไพร
แล้วจะคิดไปถึงต้มยำปลาทูเคยเห็นไหมคะต้มยำปลาทูไม่ใช่ คนละรส
ไม่ใช่คนละรสเลยอันเนี้ยมันเป็นแบบแล้วพูดทำไมวะ
แพทรู้คือสีเนี่ยคนที่ดูทางบ้านนะเขาไม่ได้ชิมแล้วเขาเห็นอย่างเงี้ยด้วยสีของน้ำด้วยอะไรเงี้ยมันจะเหมือนต้มยำปลาทู
เออ ค่ะ อ่า
ครับ
หน้าตาเขาอาจจะดูคล้ายแต่รสชาติไม่ใช่เลย
ไม่ใช่
มันมีความแบบ เหมือนกลิ่น
มัน
เหมือน
สมุนไพร
หอม
ใช่
หอม
หอมสมุนไพรมีเครื่องเทศด้วย
มันหอม
ๆแล้วพี่ดาด้าจะได้กลิ่นเหมือนกลิ่นย่างนิดๆที่เราเอาสมุนไพรไปย่างก่อนที่เราจะมาทำต้มยำ
อืมใช่ อ๋อกลิ่นย่างไงเออมันเลยหอมเพิ่มขึ้นกว่าเดิมอีกแปลกนะไม่ค่อยมีทานที่ไหนเลย
กินย่างอ่า
ครับ
แม่ทานทั้งหมดแล้วเนี่ยแม่ว่าเมนูไหนเลิศสุด
ไม่เลือกได้ไหมเพราะไม่เคยทานเลยสักเมนูเนี่ย
อืมเป็นแบบเมนูที่แปลกนะ
เป็นเมนูที่แพทไม่เคยทานเลยอ่ะแล้วรสชาติมันก็ไม่เคยได้แตะลิ้นผ่านมาก่อนหน้านี้เลย
เออ ถือว่าอร่อยมาก
นี่คือครั้งแรกของชีวิตที่ได้ทาน
แต่ถ้าให้แม่ด้าเลือกนะแม่ชอบอันนี้
ว่าแล้ว ถ้าจะต้องเลือกจริงๆหนึ่งเมนู
ชอบอันนี้
แกงรันจวน
รันจวนใช่ไหมเพราะนี่ชอบแบบครบรสรสแบบแซ่บๆแต่นี่เป็นคนชอบแบบอ่ะพวกพริกแกง
ใช่ มันโดดออกมาดีชอบ
ครับ
ก็จะชอบจานนี้
ครับ
อร่อยมากๆแต่จริงๆแล้วอร่อยทุกเมนูค่ะคุณผู้ชมให้พี่แคนฝากร้านสักนิดหนึ่งละกัน
อืม I love
ก็ร้านอยู่ที่สุขุมวิทซอย ยี่สิบสาม นะครับ เข้ามาประมาณ ห้าร้อย เมตรอยู่ขวามือ ถ้าเกิดนั่ง บี ที เอส ก็สถานีอโศกครับ เปิดทุกวันแล้วก็มีเมนูหลายๆอย่างให้ให้ทุกท่านลิ้มลองครับ
สำหรับใครที่อยากแวะมาเป็นอาหารไทยแบบพื้นบ้านหาทานยากแวะมาได้ที่
ค่ะ
The Local นะคะอยู่สุขุมวิทยี่สิบสามนั่นเอง
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ค่ะพี่
คะ
นะครับขอบคุณ
แคน
เอ๊ะวันนี้เรามีของที่ระลึกมอบให้พี่แคน
ครับ
ถูกต้อง
ด้วย นี่อ่ะอยู่ข้างหลังด้าเหรอ
อะไรเอ่ย
นี่ค่ะพี่แคนค่ะ
อ่ะ
อ่า
<laughs> นี่เอาไว้ใช้นะคะ
เอาไว้ปิดตานอน
อ่าปิดปาก
ปิดไอ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แมสค่ะเป็นแมสเผื่อเวลาออกไปข้างนอกอะไรแบบนี้
ผ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณนะ
นะคะ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ครับ
ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ไลโอ แม่ว่าได้ ช่วงแม่ว่าดี
ช่วงแม่ว่าดี Special ค่ะยังอยู่กับเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะเป็นแม่ต้อง strong เพราะว่าอะไรมันโรคภัยไข้เจ็บเยอะโรคโควิด สิบเก้า ก็ยังไม่หายไปไหนที่สำคัญมันมีโรคภัยอื่นๆอีกเต็มเลยและอีกหนึ่งโรคที่คนไทยฮิตมากเป็นกันเยอะมากก็คือเบาหวานนั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาดูกันบ้างดีกว่าค่ะว่าอาหารแบบไหนที่เรารับประทานเข้าไปแล้วจะห่างไกลจากโรคเบาหวานได้บ้างตูนขอยกสักสองตัวอย่างนะคะ หนึ่ง ขิงค่ะขิงถูกต้องสมุนไพรไทยบ้านของเรานี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นเอามาทำยังไงก็ได้ต้มผัดแกงทอดหรือว่าง่ายที่สุดเลยต้มน้ำดื่มเป็นน้ำขิงเนี่ยแหละค่ะทานได้ทุกวันทานดีนักเชียวแหละ สองกาแฟ อ่าหลายๆคนยิ้มเลยใช่ไหมคะเพราะว่าทานกาแฟกันหนักวันละ สองสาม แก้วอยู่แล้วแต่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 แบบนี้เลยค่ะจะบอกว่ากาแฟที่ทานแล้วถึงจะได้สุขภาพกับร่างกายที่ดีเนี่ยนะคะเขาบอกให้ทานกาแฟอาราบิก้าและต้องเป็นกาแฟดำด้วยนั่นก็คือกาแฟ ผสมกับน้ำเท่านั้นเลยหลายๆคนบอกว่าโอ้โหให้กินกาแฟดำก็คือน้ำกับกาแฟผสมกันแล้วดื่มมันไม่หวานมันไม่หวานไม่มันไม่หอมไม่อร่อยกินไม่ได้ เพราะฉันชอบกินหวานมันค่ะ บอกเลยหลายๆคนก็ชอบกินหวานกินมันกินหอมกันทั้งนั้นแหละอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นคุณควรเลือกเลือกกาแฟดีๆค่ะหรือว่าหลายๆคนอาจจะลองเป็นทางเลือกของกาแฟสำเร็จรูปดูก็ได้แต่อย่าลืมนะคะต้องพลิกสลากมาอ่านก่อนว่าในกาแฟที่มีส่วนผสมของเขานั้นใส่น้ำตาลลงไปหรือเปล่าหลายๆคนก็บอกว่าอ้าวแล้วจะเลือกยังไงอะเลือกไม่เป็นหรอกต้องกินแบบไหนไม่เป็นไรเลยค่ะเพราะว่าวันนี้แม่ว่าดีเนี่ยนะคะเลือกกาแฟมาให้คุณผู้ชมแล้วแต่จะเป็นกาแฟแบบไหนไปชมกันเลยค่ะ ตูนมีหนึ่งคนที่อยากให้คุณผู้ชมได้ไปคุยกับเขามากสวัสดีค่ะพี่ป๊อปไฮโซ
สวัสดีค่ะ สวัสดีดีใจนะคะ ที่ได้มีโอกาสเจอกันแล้วก็คุยกัน
แต่ต้องบอกเลยนะคะว่าตูนเห็นพี่ป๊อปทำงานมาก็นานเนาะ
ใช่
แล้วก็ทำงานหลายอย่างมากไม่ได้ทำแค่อย่างเดียวแต่ทำไมยังดูแบบสดใสทั้งที่ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ค่ะ ห้าสิบหก ปีเต็มๆ
ห้าสิบ
คือถามว่า ห้าสิบหก ปีเนี่ยเวลาเราไปเทียบกับเพื่อนๆตอนไปเลี้ยงรุ่นน่ะเนาะคะบางคนก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัว
ซึ่งปกติเนี่ยเราจะเห็นพี่ป๊อปทำงานเยอะมากทั้งหน้าจอเองเนี่ยนะคะตูนก็เห็นหลากหลายรายการเลยที่สำคัญยังเป็นอาจารย์ด้วยพี่ป๊อปทำงานเยอะขนาดเนี้ยเอาเวลาที่ไหนดูแลตัวเองพี่ทำไม
อืม อืม อย่างแรกต้องเลือกอาหารการกินที่ถูกต้อง ดื่มน้ำนอนให้เต็มที่
อืม
แต่ทั้งหมดเนี่ยพี่ทำไม่ได้ด้วยชีวิตประจำวัน
อืม อ
การที่พี่ได้ศึกษาและอยู่ในวงการตรงนี้เนี่ยพี่ว่าการเลือกเครื่องดื่มที่ง่ายต่อการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยต้องขอขอบคุณพี่นีโน่
ืม ค่ะ อืม อืม
พี่นีโน่เป็นคนหนึ่งที่ครั้งหนึ่งมาออกในรายการของพี่นะคะแล้วก็ได้แนะนำหยิบยื่นเลยอะว่า
ค่ะ อ่า
เดี๋ยวนี้ต้องรู้จักกาแฟที่ดี รู้จักกาแฟที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเรากำลังจะพูดถึงกาแฟดีคอฟฟี่
อืม ดีคอฟฟี่ซองนี้เลยใช่ไหมคะพี่
ใช่แล้วเวลาที่พี่ได้มีโอกาสรับประทานได้มีโอกาสชง จนปัจจุบันต้องพูดเลยว่า ไม่ว่าจะไปที่ไหน
อืม
ไม่ว่าจะขึ้นเครื่อง หรือไปต่างจังหวัดหรือไปกองถ่ายเนี่ยพี่จะไม่ดื่มกาแฟอะไรเลยนอกจากกาแฟดีคอฟฟี่ที่พกไปในกระเป๋า
อืม เอาเหรอ อุ๊ยแบบนี้ถ้าในกาแฟดีคอฟฟี่เนี่ยนะคะทานแล้วมันจะดีแสดงว่ามันต้องมีส่วนประกอบที่ดีด้วยใช่ไหมคะ
อืม เยี่ยมเลยแล้วส่วนประกอบเนี่ยสามสิบห้า in one ในหนึ่งกล่องหนึ่งซองเนี่ยมีส่วนประกอบหลักถึงสามสิบห้าชนิดต้องพูดว่ามันเป็นกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าที่นำเข้าจากประเทศสเปนนะคะแล้วก็ยังมีส่วนประกอบจากรังนกจากถ้ำธรรมชาติ
อื ม อืม โอ้โห
มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ความหวานความกลมกล่อมที่ได้รับได้รับจาก
อืม
sucralose แล้วก็หญ้าหวาน
อืม
มันเกิดจากน้ำมันรำข้าวหรือ rice bran oil ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อืม
น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอลและก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมันทรานส์ด้วยโรงงานผลิตได้มาตรฐานสากลที่สำคัญเลขอย.แล้วยังแถมท้ายด้วยผู้ที่เป็นมุสลิมยังมีเครื่องหมายฮาลาลการันตีโดยพี่ยังไงก็ไม่พลาด
อืม โหพี่ป๊อปคะถ้ากาแฟน่าทานขนาดนี้ต้องขอโปรโมชั่นแต่ว่าขอเฉพาะรายการนี้รายการเดียว
อืม ถูกต้องรายการที่มีชื่อว่าแม่ว่าได้อย่างแรกเลยคือของที่ให้เป็นของขวัญคือนาฬิกาสวยๆเป็นนาฬิกา pink gold นะคะล้อมด้วยคริสตัลอย่างดีที่เราให้มูลค่า
แม่ว่าได้ สวยมาก
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ให้ไปฟรีๆและโปรโมชั่นในวันนี้ซื้อดีคอฟฟี่กับรายการนี้เท่านั้นนะคะที่คุณบอกว่าแม่ว่าได้
อุ้ย ค่ะ ใช่
ดีคอฟฟี่จำนวนสามกล่องฟรีอีกสองกล่อง
ค่ะ
หนึ่งกล่องบรรจุสิบซองหนึ่งซองมีปริมาณสิบห้ากรัมราคาเต็ม สามพันสี่ร้ ร้อยห้าสิบ บาท วันนี้จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ รีบโทรมาเลยนะคะที่หมายเลข หนึ่ง สอง สาม ห้า ย้ำนะคะ หนึ่ง สอง สาม ห้า แล้วถ้าโทรแล้วสายมันแน่นมากกับชั่วโมงที่เราสองคนกำลังนำเสนอ รีบไป ไลน์ แอดทันที แอด ดี Coffee นี่คือสิ่งที่คุณจะได้สิทธิ์ย้ำนะคะ หนึ่ง สอง สาม ห้า และที่สำคัญรายการนี้ฟรีส่ง
ยังไงคะ อุ้ยดีมากเลยค่ะ
รายการอื่นจะพ่อว่าได้หรืออะไรไม่รู้ แต่แม่ว่าได้ต้องฟรี Delivery และสิทธิ์นี้เฉพาะชั่วโมงที่คุณดูรายการจนจบฟรีส่ง หนึ่ง สอง สาม ห้า หนึ่งพันเก้าสิบบาทเน็ตนะคะ
โอเคมากเลยค่ะ โปรโมชั่นดีขนาดนี้ต้องรีบโทรแล้วค่ะ
พี่เชื่อว่าคนที่อายุมากขึ้นเนี่ยยังคงเป็นคนที่อาจจะรู้สึกง่วงเหงาหาวนอน หรืออาจจะเพลียๆในตอนกลางวัน
เนาะ ค่ะ
บางคนถึงขนาดต้องนอนกลางวัน
ใช
และบางค่ นก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการติดกาแฟ แต่นี่ในการติดกาแฟเนี่ยแล้วเราต้องหากาแฟดื่มเนี่ยถ้าเราไปดื่มทั่วๆไปพี่ว่าในยุคสภาวะการ
อืม
New Normal แบบนี้เนี่ย
อืม
พี่ว่าต้องต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิต
อ๋อฮะ
ไม่ควรจะไปใช้ชีวิตสเปะสปะ เคยเจอไหมว่ายิ่งดื่มกาแฟโดยไม่รู้ตัวเลยกลับกลายเป็นเพิ่มน้ำหนัก
ค่ะ
แล้วก็ทำให้เราเนี่ยมีเซลลูไลท์พุงป่องแล้วก็อ้วนมากเลย
โอ้ ใช่สิพี่เพราะว่าเวลาเราทานกาแฟชอบทานเข้มข้นนี่คะหวานมันครีมเทียมคือต้องมาแน่นอน
ใช่ เพราะว่าคุณผู้ชมค่ะอายุที่มากขึ้นเขาถึงต้องมีการบอกว่าดื่มน้ำเยอะๆ อย่าทานหวาน
อืม
อย่าทานเค็มแค่เราไม่ทานหวานก็ไม่แก่แล้วนะ
โอเค อืมแค่ฉีกซองเองค่ะพี่ป๊อปหอมออกมาแล้ว
หอม ใช่เราชงเลยไหม
อยากชิมมากขอ
ใช่เพราะว่าตอนนี้ขออนุญาตนะเตรียมน้ำร้อน
ชิม
แต่เดี๋ยวพี่ป๊อปจะเอาน้ำร้อนตรงเนี้ยที่ชงกาแฟแล้วเนี่ยนะคะ มาใส่เป็นน้ำเย็นนี่
อืม ก็คือง่ายๆเลยเวลารับประทานก็คือเทใส่น้ำร้อน
ใช่ ถึงจะไม่คนเห็นไหมคะว่าน้ำหนักของกาแฟอาราบิก้าเนี่ยมันจะลงที่ก้นแก้วโอ้ยดูดอย่างเดียวมันไม่สะใจ
อืม อื
นี่
ม อืม อร่อยพี่ป๊อป
อร่อย เกลี้ยงแก้วเลย
พี่ป๊อปรสชาติมันคือเข้มข้นหวานมันหอม
หอมมันแล้วก็ทำให้เรามีพลังงานทั้งวันนะ
อืม พี่ป๊อปขอย้ำโปรโมชั่นอีกรอบหนึ่งค่ะ
ที่คุ้มที่สุดสำหรับโปรโมชั่นวันนี้นะคะ คุณจะได้กาแฟดีคอฟฟี่จำนวนทั้งสิ้น สาม กล่อง แถม สอง กล่อง จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น รวมทั้งหมด ห้าสิบ ซองเลยนะคะสำหรับกาแฟดีคอฟฟี่และจะทานได้นานถึง สอง เดือน หนึ่งพันเก้าสิบ บาทได้ ห้า กล่องพร้อมได้นาฬิกาเรือนหรูแบบนี้สี pink gold นะคะ และก็ล้อมด้วยคริสตัลสวยๆมูลค่า
อ
หนึ่งพันสองร้อยืเก้าสิบ
ม
ต้องกดไปที่ หนึ่ง สอง สาม ห้า เท่านั้น หรือถ้าคุณคิดว่ากดไปแล้วสายไม่ว่างสักทีหนึ่งอยากจะ
โอเค
add ไลน์ไปที่ไลน์
ได้ไหมคะ
at d coffee นะคะที่สำคัญ
อืมโอเคอะไรคะพี่ป๊อป
ฟรี Delivery
อุ้ยดีงามมาก
เดี๋ยวนี้เวลาซื้อของอ่ะเชื่อมาค่าส่งไม่ว่าจะกี่ร้อยก็ตามนะมาคำนวณนี่ก็หลายตังค์ชื่อรายการแม่ว่าได้ฟรีส่งและที่สำคัญ
อ๋อ แม่ว่าได้
หนึ่ง สอง สาม ห้า คือ สี่ ตัวที่คุณจะได้สิทธิ์ และบอก call center เขาว่าได้นาฬิกาสมนาคุณฟรีๆอีก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทหรือเปล่าสำหรับกาแฟดีคอฟฟี่สามแถมสอง
โอเค โอ้วันนี้โปรโมชั่นแน่นมากเลยพี่ป๊อปต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ป๊อปมาพร้อมโปรโมชั่นดีแบบนี้
อืม ขอบคุณค่ะ
วันนี้หมดเวลาแล้วเราสองคนลาไปพร้อมกันเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จัดหิ้
พระผิดชีวิตพังนะคะ พังอย่างไรจัดผิดและมีปัญหาอย่างไรให้สังเกตดูค่ะ
ท่านทราบหรือไม่ครับว่าจุดเริ่มต้นของความสำเร็จเรื่องการเงิน บางครั้งก็อยู่ใกล้ตัวเราจนคุณอาจจะคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียว เริ่มต้นจากนี้ครับ นี่ครับผม กระเป๋าสตางค์
แม่ว่าได้